สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ จากอาจารย์ศิรสิทธิ์ ทาโร่มาพยากรณ์ไพ่ยิปซี เจ็ดวันหาเองนะครับทุกๆเจ็ดวันก็จะมีการพยากรณ์นะครับอันนี้ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดวงตาของคนเกิดวันพุธนะครับเริ่มในการหยิบไพ่หกใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดวงชะตาของคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย เป็นวันวันพุธคือเหมือนความรู้สึกว่าเขาจะมีโชคลาภมีเงินมีทองหรือเปล่าก็ดูไปนะครับเป็นภาพบิณฑบาตนะครับ เป็นภาพบิณฑบาต ถ้วยเป็นรูปมีด รูปไม้สองอันนะครับ การติดต่อค้าขายระหว่างประเทศ The Devil มีเพศตรงข้ามมาชอบนะครับ อัศวินถือเงิน ไม้สิบอัน ถ้วยหนึ่งใบ ผู้หญิงนะครับ ที่สำคัญคือช่วงนี้ของคนที่เกิดวันพุธนี้นะครับเป็นช่วงของคนที่เกิดวันพุธได้ไม้สองอันเป็นการติดต่อสื่อสาร กับคนต่างชาติหรือซื้อของจากต่างประเทศหรือการจะเดินทางไปต่างประเทศไปดูโครงการต่างๆขึ้นมาได้ความคิดอะไรก็กลับมาก็มาทำในเมืองไทยประมาณนั้นนะครับมีผลมากเหมาะสำหรับคนที่เรียนจบแล้วก็จะมีการไปศึกษาต่อในต่างประเทศหรือไปเรียนในต่างประเทศเดียวอาจจะไม่กลับมาอยู่อาจจะไปอยู่จบอยู่ต่างประเทศคุณพ่อแม่อยู่ที่ต่างประเทศประมาณนะครับย้ายตัวไปก็ไปอยู่กับเขาประมาณนั้นครับแต่ช่วงนี้ก็เป็น ลักษณะของคนถือไม้ก็เป็นทางเลือกของทำ จะรักประเทศเราไหมก็รักประเทศเราก็ไม่ได้ไปต่างประเทศ ใช้เวลาหน่อยก็บางครั้งอาจจะ ถือช่วงนี้อาจจะมีแฟนคนไทยอยู่ เราไม่อยากไปต่างประเทศเหลือเกิน สงสารแฟนไม่รู้ทำไง แต่เนื่องจากว่าคุณแม่เราไปอยู่ต่างประเทศก็ต้องเดินทางไปก็แต่พาแฟนไปก็ไม่ได้ ตอบตอนนั้นแฟนก็ต้องเลิกกับเราไปยังไงก็อยู่ดีนะครับประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็เป็น The Devil จะมีเรื่องของ รักเข้ามาใหม่นะครับเป็นรักคนใหม่มามาชอบเรานะครับคือเราไปอยู่ต่างประเทศแต่ก็พอจะได้แฟนคนใหม่ก็มีคนมาจีบเรา เราก็ปลื้มใจมากแฟนเราก็ค่อยห่างเหินห่างเหินไปเขาก็มีคนใหม่เราก็มีคนใหม่ประมาณนะครับที่สำคัญคือว่าคนที่มาชอบเราปีอีกคนหนึ่ง คนที่มาจีบคนแรกในต่างประเทศไม่ใช่คนนั้นก็เป็นคนหนึ่งคือไพ่ตัวนี้มันบอกว่าไปต่างประเทศก็จะได้แฟนคนต่างชาติประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยอยู่ในเมืองไทย ก็บอกว่าควรจะเรียน ควรจะเรียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นและภาษาอังกฤษ ก็จะช่วยนำพาให้อาชีพเรา เกิดความสำเร็จในชีวิตนะครับสำหรับผู้ที่จะมีความฉลาดในการติดต่อค้าขายกับคนต่างชาติ ค้าขายกับคนติดต่อกับคนต่างภาษาประมาณนั้นอาจจะเป็นไกด์ทำงานบนทัวร์ได้เงินมากมาย หรืออาจทำงานโครงการต่างประเทศเป็นทูตเป็นอะไรนะครับที่ทำงานและการเป็นทูตอาจจะส่งไปทำงานที่ฝรั่งเศส สหรัฐอเมริกาประมาณนั้นครับก็มีผลในการที่ดีเรียนจบแล้วได้ไปนะครับถึงว่าจะไปเป็น คุณท่านหลานเธอแต่ว่าความสามารถของเราได้ไปประมาณนั้นนะครับที่สำคัญคืออาจจะเป็นเกี่ยวกับ นักข่าวได้เดินทางไปต่างประเทศก็ไปศึกษาต่างประเทศและศึกษาในการเดินทางไปประมาณนั้นครับที่สำคัญคือว่า มีความสามารถอันยิ่งยวดครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธนี้มีความสามารถคือความสามารถของตัวเองเป็นความสามารถที่อยู่ภายในของเรา ถ้าเรารู้จักตัวเราเองรู้จักความสามารถตัวเองเราพัฒนาศักยภาพเราเอามามาใช้เกิดผลในทางที่ดีมักจะมีซิกเซนส์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะครับให้รู้ว่าเราชอบอะไร เราชอบคอมพิวเตอร์ นะครับเราชอบการพากย์เสียงต่างๆเสียงสัตว์เสียงมนุษย์มั่ง หรือการเป็นร้องเพลงมั่งประมาณนั้น มีผลในทางอนาคตเป็นอย่างมากเลยทีเดียวที่สมบัติคือสมบัติรออยู่ ในต่างที่ อาจจะต่างจังหวัด สมบัติอาจจะไม่ของพ่อแม่อาจจะเป็นของปู่ย่าตายายเขายกของฝันให้แก่เรานะครับ ก็ ถ้าเป็นของเราก็เป็นของเรานะครับ เราก็ไปรับเถอะครับดีที่สำคัญคือเป็นคนที่จิตใจอ่อน ชอบช่วยเหลือคน อ่าใครพูดแรงมาก็เสียใจ มองคนง่ายดี คือนี่สังคมทั่วๆไปไม่เป็นอย่างนี้ถ้าเราไปเจอแบบนี้ให้คนที่ดีมากเดี๋ยวต้องหลอกแล้วหน่อยแต่นี้ไม่ดีนะครับ สำหรับคนที่เข้าสังคมต้องมีความอย่าเชื่อใครมากเอาประสบการณ์ที่ผ่านมา จำไว้บทบทเรียนอย่าเกิดขึ้นเด็ดขาดสมมติว่าเราเป็นคนพูดจาดี เราก็พูดจาพอสมควร อย่าไปเล่าเรื่องส่วนตัวให้มากเกินไปมันจะร้อนกลับหาเราเขาไม่รักเราดีเขาไม่ได้เหมือนพ่อแม่เราเลยครับ พ่อแม่จะช่วยเหลือเราทุกสิ่งทุกอย่างประมาณนี้นี่คือดวงตาของคนเปิดวันพุธนะครับ ต่อไปเป็นดวงตา มหาเฮงคือตัวเลขนะครับประจำดวงท่าน ว่าคนที่เกิดวันพุธตั้งแต่วันที่สิบหกถึงสามสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้เป็นหลักสิบนะครับ หลักสิบแล้ว หลักหน่วยครับ สี่ศูนย์ ศูนย์สี่ นะครับ ครับ ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันพุธตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ต่อไปเป็นคลิปหน้าของเกิดเกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีโชคดีทุกๆอย่างนะครับ